มาดูความคืบหน้านะครับวันนี้เสี่ยบิ๊กเจ้าของรถบรรทุกที่ตกท่อร้อยสายไฟนะที่ตกหลุมลงไปเนี่ยวันนี้มาให้การกับตำรวจแล้วครับแต่เจ้าตัวยังปิดปากเงียบไม่ยอมตอบคำถามใดๆกับสื่อเลยนะครับ ไปดูครับวันนี้นายพัชรพลจันทรินทรากรหรือที่เรียกกันเสี่ยบิ๊กดาวเขียวฮะ นี่ตอนนี้กลายเป็นฉายาเข้าไปแล้ว
<laughs> เรียกอย่างนี้แล้วนะ ครับ
ผู้ที่ถูกกล่าวอ้างครับว่าเป็นเจ้าของรถบรรทุกที่ตกบ่อพัก ท่อร้อยสายไฟและนายศักดิ์มงคลหรือบอยอายุ 29 ปีคนขับรถครับมาให้การกับพลตำรวจตรีสุวิชาจินดาคำผู้บังคับการกองบังคับการ10 จเรตำรวจแห่งชาติในฐานะหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนจเรตำรวจแห่งชาติและคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งระหว่างเข้าให้ปากคำครับเสี่ยบิ๊กไม่ยอมตอบคำถามใดๆกับสื่อมวลชนเลยครับ
ชี้แจงประเด็นเรื่องรถนะครับมีการควบคุมไม่ให้มันเกินน้ำหนักหรือไม่ให้เกินยังไงครับ พี่อธิบายเรื่องรถที่มันบรรทุกเกินน้ำหนักเลยได้ไหมครับมันเป็นยังไงครับ
ชี้แจงอะไรครับอธิบายเลยไหม อยากจะพูดอะไรไหมครับผม เรามาให้การปากคำในวันนี้ พูดอะไรสักหน่อยไหมฮะ
เรื่องสติกเกอร์สรุปแล้วเป็นยังไงครับมันเป็นสติกเกอร์ส่วยเหรอฮะหรือเป็นสติกเกอร์ผ่านเข้าไปใช้งานนะครับ
ในส่วนของรถวันนี้เราจะดำเนินการยังไงต่อฮะ
จะเห็นนะเสี่ยบิ๊กไม่พูดอะไรเลยครับ
อืม เงียบเลย
เงียบเดินหนีตลอดเสี่ยบิ๊กครับเป็นผู้ครอบครองรถนะครับ นะแล้วก็ เป็นผู้ที่ออกมาโวยวายและก็เป็นผู้จัดการหารถเทรลเลอร์มาเคลื่อนย้ายรถ10 ล้อออกจากจุดเกิดเหตุเองทั้งหมดด้วยซึ่งมีภาพปรากฏออกสื่อไปก่อนหน้านี้แล้ว โดยผู้กำกับสภ.พระโขนงบอกว่าจะใช้เวลาสอบปากคำตลอดทั้งวันโดยมีจเรตำรวจมาร่วมสอบปากคำ โดยประเด็นที่ต้องสอบครับก็คือมีส่วนร่วมรู้เห็นให้คนขับรถบรรทุก10 ล้อแบกน้ำหนักบรรทุกดินเหนียวเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดก็คือ25 ตันหรือไม่
อืม
เจ้าของรู้ไหมหรือคนขับทำเอง
ถ้ารู้เห็นด้วยก็ผิดด้วย
แต่ตามปกติแล้วเนี่ย นะคนขับรถเขาก็ไม่ค่อยที่จะถือวิสาสะทำเองสักเท่าไหร่นักแต่ก็ต้องดูฮะว่าเคสนี้มันจะแตกต่างกันหรือไม่ ขณะที่พลตำรวจตรีพันลบอแหลมล่า รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับในฐานะประธานกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงวันนี้ก็ประชุมร่วมกับตำรวจนครบาล 5 และสน.พระโขนง ออกมาบอกว่าตอนนี้แจ้งข้อหาคนขับรถไปแล้วครับข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสและข้อหาขับรถบรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ทั้งนี้มีการตรวจสอบความผิดอื่นๆที่เกี่ยวข้องทั้งรถบรรทุกว่ามีอุปกรณ์ส่วนควบหรือไม่ รวมถึงบ่อพักว่ามีการก่อสร้างตรงตามหลักวิศวกรรมหรือเปล่าซึ่งจะประสานสภาวิศวกรรมให้มาช่วยตรวจสอบด้วยนะครับ
อืม
ส่วนกรณีที่มีภาพว่ามีความพยายามดูดน้ำมันออกในภาพนี้ฮะ ดูดออกมาแล้วก็ตวงใส่ถัง รวมถึงเอาดินกลับไปที่ไซต์งานก่อสร้าง พนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมพยานหลักฐานว่าคุณมีเจตนาจะทำลายพยานหลักฐานหรือไม่ เหมือนมีความพยายามว่าจะเอาออกเพื่อให้น้ำหนักรถมันเบาลง
แต่สุดท้ายก็ยังเกิน
สุดท้ายก็เกินอยู่ดี30 กว่าตันนะครับ ส่วนเรื่องส่วยสติกเกอร์หน้ารถ ที่ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเป็นส่วยไหมหรืออะไรอย่างไง เบื้องต้น ทราบว่าผู้ประกอบการมีรถหลายคัน นี่ตามที่เขาอ้างนะเขาก็เลยติดสติกเกอร์ไว้เป็นสัญลักษณ์ แต่หากพบว่ามีการทุจริตเรียกรับผลประโยชน์ก็จะดำเนินการตามกฎหมาย สำหรับรถคันอื่นๆของผู้ประกอบการรายนี้หากปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายก็สามารถวิ่งได้ตามปกติแต่ก็ต้องจับตามองเป็นพิเศษครับว่าขณะวิ่งเนี่ยคุณกระทำผิดหรือไม่
สติกเกอร์เนี่ยเนื่องจากผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะมีรถหลายคัน นะครับ ก็อาจจะมีการทำสัญลักษณ์ของรถตัวเองว่าอะไรสัญลักษณ์ A B C D อะไรต่างหรือสัญลักษณ์รอบรถเนี่ยนะครับว่าจะได้รู้ว่าเป็นรถของตัวเองในการขับรถบางทีเกิดว่าขับผ่านกันอะไรนู่นนี่นั่นเลยฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าปรากฏพยานหลักฐานว่ามีการทุจริตมีการเรียกรับผลประโยชน์เนี่ยเดี๋ยวเราจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ส่วนประเด็นที่มีการตั้งข้อสังเกตครับว่ารถบรรทุกคันเกิดเหตุเนี่ยเปลี่ยนป้ายบนรถหรือไม่ เพราะจากภาพที่กทม.บันทึกเอาไว้เมื่อเดือนกรกฎาคมมันมีติดภาพมีสติกเกอร์เขียนไว้ว่าเนี่ยเสี่ยอังเปามันจะมีสติกเกอร์ติดไว้อยู่ แต่วันที่รถตกหลุมเนี่ย ติดป้ายตัว B ดาวเขียว
เนี่ยเราทีมงานลองเทียบดูนะนี่นะ
นี่
นี่กรกฎาคมยังเป็นเสี่ยอังเปาอยู่เลย
เสี่ยอังเปาอันเนี้ยอีกอันนึงเป็นเสี่ยบิ๊ก ตรงนี้เนี่ยเอ๊ะยังไงนะครับตำรวจบอกว่ากำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบว่าจะเกี่ยวโยงกับการจ่ายส่วยหรือเปล่าเบื้องต้นยืนยันว่าเป็นรถคันเดียวกันแน่นอนฮะ
อ๋อ
แค่เปลี่ยนป้ายที่อยู่ด้านบน
เปลี่ยนเสียเฉย
แต่ไอ้คำว่าการเปลี่ยนป้ายเนี่ยมันจะมีนัยยะอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ๆนั่นน่ะสิ
ก็ต้องดู เป็นสัญลักษณ์การเปลี่ยนผ่านเจ้าของหรือส่วยเกี่ยวข้องอะไรหรือไม่ก็ต้องว่ากัน
หรือยังไง จะอังเปาเป็นบิ๊กแล้วเพราะฉะนั้นคดีนี้ฮะคณะทำงานบอกว่าวางกรอบแนวทางการสอบสวนไว้ใน3ประเด็นหลักครับ
ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่นะครับว่า
1ก็คือตรวจโครงสร้างคานเหล็กจุดเกิดเหตุ
มีเจตนาหรือเปล่าที่จะมีการทำลายพยานหลักฐาน
เพื่อเทียบเคียงกับจุดอื่นนะครับ
ถ้าพบว่ามีการเจตนาที่จะพยานหลักฐานเนี่ย
อันนี้บอกว่าต้องประสานข้อมูลร่วมกับวิศวกรรมสถานนะครับ
ก็จะต้องดำเนินคดี ตาม
เพื่อดูว่าคานเหล็กเนี่ย
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่พบว่า
นะฮะได้มาตรฐานมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็เป็นเรื่องของพื้นผิวด้วยนะ
เอาน้ำมันออกไป
ไม่ใช่แค่เรื่องของรถบรรทุกอย่างเดียว
เกรงว่าจะ
2ก็คือเรียกบุคคลที่ปรากฏในคลิป ว่าเป็นผู้พยายามขนถ่ายน้ำมันออกจากรถเนี่ยเดี๋ยวต้องมาสอบปากคำนะครับ คือทางสารวัตรจราจรเนี่ยก็อยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะที่เป็นข่าวเนี่ยในวันนั้นก็เห็นอยู่นะฮะมีการดำเนินการอย่างไรหรือไม่แล้วก็ต้องไปตรวจถังน้ำมันโดยให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบถังน้ำมันใต้ท้องรถเพื่อเทียบเคียงกับภาพที่ปรากฏในคลิปอีกด้วยและ3ก็คือสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ควบคุมงานโครงการก่อสร้างคอนโดมิเนียมก็คือต้นทางเลยที่รถบรรทุกออกมานายหน้าผู้รับเหมา คนควบคุมดูแลบ่อพักร้อยสายไฟใต้ดินจุดเกิดเหตุคนที่ดูแลสถานที่จุดเทดินที่รามอินทรา 19 พนักงานขับรถตักดินของโครงการก่อสร้าง คนที่ผู้ที่กองดินที่นำดินออกจากจุดเกิดเหตุแล้วไปพักไว้ที่ไซต์งานด้วยนะฮะ หรือคนขับรถบรรทุก3คันรวมถึงคันที่เกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นคันที่เกิดเหตุหรือไม่ใช่คันที่เกิดเหตุตรวจสอบทั้งหมดผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องสติกเกอร์ดาวเขียวอันนี้สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับว่าจะมีใครบ้างคนที่ขับรถบรรทุกทุกคันเลยครับที่มีการขับเข้าออกโครงการก่อสร้างคอนโดมิเนียมดังกล่าวก็เรียกมาสอบทั้งหมดแล้วการไฟฟ้านครหลวงแน่นอนฮะอันนี้เป็นเจ้าของเรื่องของการขุดบ่อพักสายไฟก่อนหน้านี้ก็จะต้องมีการสอบให้ครบถ้วนกระบวนความ ส่วนช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่จากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือวสท.นี่ฮะพร้อมกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนี่คือเขาบอกว่าเขามาตรวจคานเหล็กที่มันหักฮะคือด้วยความที่บ่อมันรถบรรทุกมันหนักมากใช่ไหมเขาบอกว่าคานเหล็กมันหักก็ไปดูซิว่ามันหักแบบไหนไปหารอยเชื่อมต่อของเหล็กปรากฏเบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกครับว่าวันนี้เนี่ยมาตรวจสอบคานเหล็ก H-beam ขนาด 40 x 40 เซนติเมตรหนา 2 เซนติเมตรมาหาจุดเชื่อมต่อของเหล็กเพื่อนำไปสรุปว่าตรงแล้วจุดที่หักเนี่ยเป็นรอยเชื่อมต่อของเหล็กหรือไม่ก็จะได้สรุปข้อมูลหาสาเหตุแล้วชี้แจงในสัปดาห์หน้าต่อไปว่ามันเกิดจากอะไรบ้าง
คืออันนี้เนี่ยเหล็กมันยังไงไม่ทราบอะแต่พอมันบรรทุกน้ำหนักเกินอะ แม้ว่าเหล็กจะได้มาตรฐานก็ไม่รู้ว่าจริงๆจะเอาอยู่หรือเปล่านะฮะ
ครับ
อันนี้ก็น่าเห็นใจทีนี้ครับเรื่องคานเหล็กที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบมีการกู้ขึ้นมาจากบ่อเมื่อคืนครับพบว่ามีบางส่วนเนี่ยหักตกลงไปในบ่อเบื้องต้นวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยสันนิษฐานว่าปัจจัยที่ทำให้โครงสร้างรองรับฝาบ่อวิบัติหรือว่าพังลงมาเนี่ยมี3ข้อมี3ปัจจัย ข้อแรกก็คือน้ำหนักรถบรรทุกมากเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด สำหรับรถบรรทุก10ล้อกฎหมายกำหนดไว้ไม่เกิน25ตันหากบรรทุกเกินจะทำให้เกิดความเสียหายได้อันนี้ก็ข้อเท็จจริงคือเกินแน่นอน ส่วนข้อ2ครับโครงสร้างรองรับฝาบ่อเป็นคานเหล็กตัวไอและมีการใช้เหล็กข้ออ้อยทำเป็นตัวบั้ง ข้างคานต้องตรวจสอบว่าคานเหล็กดังกล่าวรับน้ำหนักบรรทุกได้เท่าไหร่และการใช้เหล็กข้ออ้อยทำเป็นตัวบั้งติดข้างคานเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่ และข้อที่3ครับขั้นตอนการทำงานและใช้งานคานเหล็กซึ่งตำแหน่งการวางในระหว่างปิดเปิดฝาบ่อและการขยับของฝาบ่อในขณะที่รถเคลื่อนที่ผ่านอาจทำให้คานเหล็กเคลื่อนออกจากตำแหน่งหรือเกิดจากการเยื้องศูนย์ของแรงกระทำอาจทำให้คานเหล็กบิดตัวได้และทำให้ฝาบ่อสูญเสียจุดรองรับและพังทรุดตัวลงมาซึ่งคาดว่าผลการตรวจสอบทั้งหมดครับวสท.น่าจะนัดแถลงข่าววันพุธหน้า 15 พฤศจิกายนเวลา 11 นาฬิกาครับ
ก็ต้องดูทั้งสองส่วนแหละทั้งตัวน้ำหนักเกินแล้วก็วิศวกรรมของฝาด้วยนะฮะทีนี้คุณผู้ชมครับไปดูประเด็นนี้กันหน่อยนะครับคืออันนี้เนี่ยทางด้านของ
ครับ
ตำรวจที่เขาเรียกไปสอบปากคำกรณีรถบรรทุกตกบ่อที่สุขุมวิทเนี่ย
อืม
อีกคนหนึ่งที่ต้องไปให้ข้อมูลเลยก็คือคนสำคัญคนนี้ฮะคุณอภิชาติไพรุ่งเรือง
โอ้
คุณอภิชาติประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยเพราะว่าเป็นคนที่ออกมาบอกว่าไอ้สติกเกอร์นั้นน่ะส่วยใช่ไหม
confirm ให้เราตั้งแต่วันแรกเลยว่านี่โอ้ชัวร์ฮะสติกเกอร์สวย
ใช่ เพราะฉะนั้น
อืม
เมื่อมีข้อมูลใช่ไหม
ใช่
ก็ต้องมาให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่ซิว่าข้อมูลเป็นยังไงนะครับคุณอภิชาติวันนี้ปรากฏว่าก็บอกนะครับหลังจากเขาให้ปากคำกับสน.พระโขนงกรณีที่ทั้งนายบิ๊กซึ่งเป็นเจ้าของรถบรรทุกคันเกิดเหตุแล้วก็นายบอยหรือว่านายศักดิ์มงคลคนขับรถบรรทุกคันเกิดเหตุเนี่ยนะฮะมาพบกับทางเจ้าหน้าที่ปรากฏว่าวันนี้หลังจากคุณอภิชาติเข้าห้องสอบสวนไปนานร่วม3ชั่วโมงออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าจากการให้ข้อมูลในวันนี้เนี่ยก็ให้ตามที่ตัวเองรู้แหละฮะ ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้รู้จักอะไรกับรถคันเกิดเหตุนะฮะเพราะว่ารถคันเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้อยู่ในสมาคมของทาง หน่วยงานของเขานะครับ ส่วนสติกเกอร์ที่ใช้เนี่ย
อืม
ที่วันก่อนคุณอภิชาติบอกว่ามันคือสติกเกอร์ส่วย จ่ายแล้วได้เนี่ยนะปรากฏวันนี้คุณอภิชาติบอกว่ายังไม่ขอฟันธงฮะ
อ้าว
ยังไม่ขอฟันธงว่า เป็นการติดสติกเกอร์เนี่ยเพื่อเคลียร์เรื่องส่วยหรือไม่ลองฟังดูครับ
ในเรื่องของ สติกเกอร์ซึ่งติดบนรถที่เกิดอุบัติเหตุ ผมก็บอกว่าผมไม่รู้จักแล้วก็ไม่ได้เป็นสมาชิกของสหพันธ์ นะครับแล้วก็ บอกท่านไปบอกว่ารถวิ่งดินที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันไม่ใช่บริษัทนี้บริษัทเดียวมันมีรถอีกหลายสิบบริษัทที่วิ่งกันอยู่ นะครับ แล้วก็จากเหตุการณ์กำนันนกนะที่เรื่องส่วย นะครับ ก็เลยทำให้ผมรู้ว่าการเคลียร์ทางหรืออะไรต่างๆเนี่ยโดยใช้สติกเกอร์เป็นตัวนำทางไง นะครับแล้วเมื่อ2 วันก่อนที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ยนักข่าวก็มาถามผมว่าสติกเกอร์เนี่ยมัน ใช่เป็นตัวเคลียร์ทางหรือเปล่าผมบอกว่า มันแล้วแต่ที่จะตกลงกับทาง เจ้าหน้าที่นะครับอันนี้ก็บอกเข้าไป
นี่ฮะก็บอกว่าคือจริงๆเนี่ยคงต้องเป็นหน้าที่ตำรวจแหละ
อืม
นะที่จะฟันธงเพราะว่าน่าจะเป็น คนที่มีข้อมูลมากที่สุดส่วนสำหรับในตัวคุณอภิชาติเองเนี่ยก็บอกว่าตามปกติแล้ว ไม่ค่อยจะมีการเคลียร์เรื่องของการบรรทุกเกินอย่างในต่างจังหวัด นะฮะ คือถ้าในต่างจังหวัดไม่ใช้สติกเกอร์มันก็อาจจะมีวิธีอื่นอย่างเช่นมีรถนำทางแต่ในกรณีนี้คงจะต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมว่าแล้วในกรุงเทพมหานคร
อืม
มีการใช้สติกเกอร์เหมือนกับที่มักจะใช้กันในต่างจังหวัดหรือไม่ ผมไม่ฟันธงนะ
ครับ ทีนี้ครับล่าสุดนะฮะเสี่ยบิ๊กอย่างที่บอกว่าไปให้การกับตำรวจตั้งแต่ช่วงสายๆก็ไปทั้งวันจริงๆฮะล่าสุดออกมาแล้ว
ครับ ครับ
จากห้องสอบสวนครับ
อ่า
ประเด็นแรกนะครับเรื่องชื่อบนรถบรรทุกเสี่ยบิ๊กกับเสี่ยอั่งเปาเนี่ยโยงกันยังไงประเด็นที่2มีรถบรรทุก3คันที่ติดสติกเกอร์ดาวแล้วก็ตัว B สีเขียวเพราะว่าเป็นตัวย่อของชื่อของเขาจริงไหมแล้วก็ประเด็นสุดท้ายไม่ได้สั่งให้รถบรรทุกน้ำหนักเกินยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวกับส่วย
อืม
เจ้าตัวนี้ชี้แจง3ประเด็นรวดไปฟังดูฮะ
โอเค ผมขอชี้แจงเรื่องแรกก่อนนะครับ เรื่องแรกคือเรื่องเสี่ยอังเปาอ่ะ ไม่ได้มีความพาดพิงอะไรถึงเขาเลย เพราะเสี่ยอังเปาคือลูกชายของผม แล้วผมอ่ะผมอยากจะเปลี่ยนเป็นชื่อเสี่ยบิ๊กเพราะว่าผมอ่ะไปดูดวงมา เพราะว่าผมมาทำธุรกิจอ่ะไม่ค่อยขึ้น ดวงไม่ค่อยดี ผมก็เลยบอกว่า หมอดูเขาเลยบอกลองเปลี่ยนชื่อเสี่ยอังเปาเป็นเสี่ยบิ๊กดู กิจการก็จะเจริญรุ่งเรืองแล้วก็จะดัง ก็ดังเลย
เสี่ยบิ๊กนี่สั่งให้ลูกน้องแบกน้ำหนักเกินไหม
โอเค ไม่ได้สั่งครับ
แล้วตอนที่
แล้วก็เรื่องของป้ายสติกเกอร์ครับ ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับตำรวจ อะไรเลย ไม่เกี่ยวกับส่วยอะไรเลย เพราะว่าผมชื่อบิ๊ก
ยืนยันป้ายเสี่ยอั่งเปาชื่ออั่งเปาคือลูกชาย
อ๋อ อ๋อเป็นลูกชาย
แล้วทำธุรกิจมันไม่ work หมอดูบอกต้องใช้ชื่อตัวเองเป็นเสี่ยบิ๊กแทน
อืม ดังเลยทีนี้
เนี่ยจะได้ดังตอนนี้ก็ดังสมใจ
เออ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับส่วยนะฮะส่วนเรื่องประเด็นเรื่องดูดน้ำมันออกจากรถ เสี่ยบิ๊กเขายืนยันว่าไม่ได้แบบมีความพยายามที่จะพยายามให้น้ำหนักของรถเนี่ยมันลดลงแต่ตอนนั้นถังน้ำมันแตก แล้วก็รั่ว ก็เลยเอาน้ำมันออก เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหากับเสี่ยบิ๊กใช้ให้ผู้อื่นกระทำความผิดแจ้งข้อหาไปก่อนเบื้องต้นนะ
อืมอ่ะนี่ฮะทางเสี่ยบิ๊กพูดครั้งแรกแล้วนะฮะ
กับ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย